สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่123นะครับ มี20รายการนะครับนี่ EP ที่123นะครับเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะ ก่อนจะรับชมกันนี่เลยนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี่เลยนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการองค์ละ200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รายการที่1ชัดๆเลยนะนี่พระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะ นี่นะครับ รายการที่2เป็นพระศิวลีนะครับ เป็นพระศิวลี พิมพ์ทรงสวยงามนะ ข้างหลังเป็น12นักษัตริย์นะครับ ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะแต่ศิลปะดีนะครับทำดี รายการที่3เป็นศิวลีนะครับ เป็นศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะผมว่านะ เคยไลฟ์เคยขายไปนะครับว่า ขายไปบ่อยนะอันนี้มีคนปิดไปบ่อยมากเลยนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวย รายการที่4เป็นพระนางพญาหล่อทองเหลืองนะครับ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะ ไม่ทราบที่นะครับ รอตัดช่อนะครับนี่ รายการที่5เป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับนี่ รายการที่5เป็นพระปิดตาเนื้อใบลานนะครับ รายการที่6ก็เป็นพระปิดตานะครับอันนี้น่าจะเป็นสายกาญจนบุรีนะครับ สายหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่เหรียญอะไรพวกนั้นนะ แต่ผมไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรแน่นะครับ รายการที่7เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อดินเผานะ เป็นนางพญาเนื้อดินเผานะครับนี่ครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เข่าโค้งเข่าตรงอะไรนี่ผมแยกไม่ค่อยถูกนะครับ รายการที่8เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะ เหมือนจะมีลงอะไรมามันออกเขียวๆนะครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับนี่ แต่เป็นเนื้อผงแน่นอน รายการที่9เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงเหมือนกัน นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับนี่ รายการที่10เป็นพระปิดตานะครับ เป็นปิดตาเก่านะครับเนื้อใบลานผสมนะครับนี่ ด้านหลังไม่มียันนะ นี่ด้านข้างนะครับ รายการที่11เป็นยักษ์หรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับนั่งนะครับหล่อทองเหลืองนะครับ หล่อทองเหลืองนะนี่ เป็นหล่อทองเหลืองนะครับ100 องค์ รายการที่12เป็นพระสมเด็จนะครับ หลังกาบหมากนะนี่ เป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่13เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อสายสุโขทัยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ หลวงพ่ออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะนี่ครับ ทางสุโขทัยนี่แหละ รายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะนี่ รูปหล่อหลวงพ่อจาด รายการที่15เป็นปิดตานะครับสายกาญจนบุรีนะครับนี่ วัดหนองบัวนี่แหละหลวงพ่ออะไรนี่ผมไม่รู้นะ รายการที่16นี่ยิ่งไม่รู้เลยนะครับรู้ว่าเป็นปิดตาอย่างเดียวนะ เนื้อใบลานผสมนะครับ ออกคุกลักคุกลักหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่เก่าดีครับเก่าดี รายการที่17เป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนบ้านกลางนะ นี่นะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผา รายการที่18เป็นพระหล่อนะครับไม่ทราบที่นะ เป็นพระหล่อทองเหลืองนะครับนี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่มีคราบฝุ่นคราบไข่ของ พระบ้านๆเลยนะนี่นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามแต่ไม่ทราบที่นะ รายการที่19เป็นผ้าลีลาเนื้อดินนะครับ ศิลปะแบบนี้น่าจะเป็นสายสุพรรณบุรีนะครับ แต่ไม่เคยเห็นเนื้อดินเหมือนกันนะครับแต่รู้ว่าน่าจะเป็นสุพรรณนะครับ เนื้อดินทางสุพรรณนะครับ รายการที่20 เป็นพระนารายณ์นะครับ ต้องเรียกเป็นพระนารายณ์เนื้อดินเผานะครับ ไม่ทราบที่อะไรนี้ ไม่ทราบกุไม่ทราบที่อะไรเลยนะครับ นี่นะครับเผื่อใครรู้จักนะ ครบ 20 รายการนะครับ สนใจแอดไลน์เบอร์โทรนี่นะครับบ้านมุงพระเครื่อง สนใจติดต่อขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ